รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช วันนี้ค่ะแฟนๆค่ะก้องนะคะจะพาทุกคนมาตามก้องไปเจอนี่นะคะมาสัมผัสโลกของอสรพิษค่ะในแบบที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนที่ Siam Serpentarium พิพิธภัณฑ์งูที่ทันสมัยที่สุดแห่งเดียวในเอเชียและพิเศษกว่านั้นค่ะเพราะก้องไม่ได้มาคนเดียวมากับสองหนุ่มหล่อน้องก้องและน้องปอนจากรายการ Boy Vibe The Project ที่จะมาร่วมเปิดประสบการณ์สุดมหัศจรรย์ด้วยกันจะสนุกหวาดเสียวแค่ไหนตามก้องมากันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Siam Serpentarium นะคะที่นี่นะคะเขาว่าเป็นพิพิธภัณฑ์งูที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียเลยและเป็นที่เดียวนะคะในเมืองไทยค่ะที่เราจะได้เห็นงูนะคะสมจริงที่สุดเลยนะคะและวันนี้ค่ะก้องไม่ได้มาคนเดียวค่ะมากับหนุ่มน้อยสองคนจากร้าน Boy Vibe The Project สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
บ
น้องก้องกับน้อง
บ
ปอนครับ
น้องบีบีอะไรบอกเลย
บีวี สาม นะครับ
อ่าและนี่
ส่วนน้องปอน บี วี สี่ ครับ
นี่เลยสองหนุ่มนะคะเป็นหนึ่งในสิบหนุ่มจากบ้านบอยไว้นะคะเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปลุยนะคะกับโลกของงูกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะป่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ไปกัน
ปะ
มันใหญ่มากเลยเนาะ
เคยเคยมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์งูกันบ้างไหม
ไม่เคยเลยครับ คือปกติผมอะเคยได้ยินแต่แถวแถวสถานเสาวภา
เออ เออ
แล้วผมก็เพิ่งเคยรู้เหมือนกันว่าเนี่ยแถวลาดกระบังอะมีที่นี่ด้วย
อืม
ได้แล้วแล้วกล้องล่ะกล้องเคยไปเที่ยวชมดูงูบ้างไหม
ไม่เคยเลยครับนี่เป็นครั้งแรกของผมเลย
แล้วสองคนกลัวงูไหม
ผมไม่กลัวครับ
บอลไม่กลัวกล้องกลัวไหม
ผม ผมก็กลัวครับ
กลัวงูนะเอ้าแต่หนุ่มหล่อกล้ามใหญ่จะเป็นกลัวงูได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ถ้าพูดถึงว่า
ใช
ครั่บผม
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูค่ะว่างูจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างไปชมกันดีกว่าค่ะไป
ได้ครับ ไป
ครับผมไป
ตอนนี้ค่ะเราต้อนรับนะคะแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะที่เรียกว่าพิเศษมากๆเลยของที่นี่ค่ะพี่ทีสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ทีทำหน้าที่เป็น
ครับ
เป็นหัวหน้างานผู้นำบรรยายครับ
อ่าของ
Siam Serpentarium ครับ
วันนี้ก้องพาสองหนุ่มจากบ้าน The Boy White Project มาใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
จะบอกว่าอยากถามว่าจุดเด่นของที่นี่มันคืออะไรครับ
ครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเราจะได้เอ่อจำลองว่าเราจะกลายเป็นลูกงูกันครับ แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับงู
อ่า หมายถึงพวกเราสามคนจะกลายเป็นลูกงู
เป็นลูกงู ใช่ครับ
ว้ายตายแล้วกลายเป็นลูกงู
แล้วคือผมก็อยากรู้ว่าแบบที่สถานที่แห่งเนี้ยฮะมีงูทั้งหมดกี่สายพันธุ์แล้วก็มีพันธุ์หายากอะไรพวกนี้ไหมครับ
ครับ ครับ ก็เรารวบรวมงูมากกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ครับ จากทั่วโลกจากหลาย ๆ ที่เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวไหนหายากหรือว่ามีแปลก ๆ บ้างมีเหมือนกันครับ
งั้นแสดงว่าที่นี่ต้องมีเซรั่มแก้พิษงูไหม
ได้ครับ
เอ่อตัวเซรุ่มหรือเซรั่มจริง ๆ ก็ต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลเท่านั้นครับ
โอ้ อ๋อที่นี่ไม่มีใช่ไหมตอนนี้อยากให้พิธีนะคะพาเราชมหน่อยว่าที่เนี่ยแบ่งเป็นกี่โซน
ใช่ครับ ครับ
และแต่ละโซนมีอะไรบ้างมาพิธีพาเลยค่ะ
ได้เชิญ
ได้ครับ
ได้
เลยครับ
โอเคครับ
ครับ
ไป
มาถึงต้องซื้อบัตรก่อน
ใช่ครับ
บัตรราคาไหนพิธี
ผู้ใหญ่สองร้อยสิบบาทเด็กหนึ่งร้อยบาทครับ
โอ้ไม่แพงเนอะ
ใช่ก็
มาโซนแรกคือโซนอะไรพิธี
โซนแรกเป็นส่วนพิพิธภัณฑ์ครับตอนนี้เราจะเข้ามาในห้องไข่งูครับเดี๋ยวเราจะจำลองว่าเราจะกลายเป็นลูกงูอยู่ในไข่งูใบนี้กันครับ
อ๋อ จริงเหรอเจอแต่งูไม่เจอเจอไข่งูเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรายืนฝั่งนี้กันครับ
ยืนฝั่งไหนอ่ะ
แล้วก็หันหน้าเข้าตรงฉากสีขาวข้างหน้าครับ
สองคนนี้วันนี้คุณจะกลายเป็นไข่งูรู้สึกไงบ้างกลายเป็นไข่งูแล้ว
เป็นลูกงูอยู่ในไข่งู
รู้สึกกลัวๆอยู่ครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
เป็นลูกงู มีวันนี้ไงต่อครับพี่
ครับเดี๋ยวไปชม วี ที อาร์ กันก่อนครับ
ค่ะ
ผมต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านในเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งคือ อย่าทำร้ายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พบเห็น อย่าไอ้หนู
เอาอีกแล้วเจ้าพวกมนุษย์ทำลายแม้กระทั่งชีวิตของงูตัวเล็กๆ ถ้างั้นพวกเจ้าจงมาเป็นลูกงูแทนสักวันก็แล้วกัน
อย่างตอนนี้ก็จำลองเรากลายเป็นลูกงูเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจอกจากไข่งูกันอย่าง
โอ้โหพี่เราเจอหนูยักษ์ด้วย
ใช่ครับเพราะเรากลายเป็นลูกงูตัวเล็กครับอย่างนั้นครับ
อ่า
นี่ก็หัวงูหัวงูน้อย
นี่ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันกินไปทั้งหมดใช่ไหม
สิ่งที่เราเห็นก่อนแต่ว่าถามว่าจะกินได้ไหมก็คืออย่างเราเป็นเลี้ยงลูก
ยัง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 
อ๋อยังเหรอ
งูอยู่ถ้ากินกบอาจจะยิงไม่ได้อาจจะต้องเป็นพวกลูกกบลูกออสเล็กๆอย่างนี้พอได้อยู่ครับเจอนอกจากมีอาหารแล้วมันก็ต้องมีศัตรูตามธรรมชาติด้วยครับ
เอาไป เออ
อย่างส่วนใหญ่ที่เราเห็นตามบ้านก็มีพวกน้องหมาน้องแมวก็มีครับหรือพังพอนกับงูเห่าที่เราได้ยินบ่อยๆเห็นวัวตัวใหญ่เท่านี้เลย
อันนี้ เราก็จะเห็นมาถึงเห็นวัวตัวใหญ่อันนี้นมวัวว้ายแล้วนี่อะไรครับพี่
ใช่ มีที่กำลังสั่นอยู่เป็นหางของงูหางกระดิ่งครับเขาก็จะมีการสั่นหางเอาไว้ขู่ศัตรูครับก็จะเป็นเสียง
อ๋อ
แบบที่เราได้ยินแบบนี้เลยรอบๆตรงนี้จะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกล็ดงูหรือว่าผิวครับอย่างอย่างอันนี้ก็จะแปลกตาหน่อยครับ
ในแบบสันนี่
สันแบบตุ่ม
นี้แบบสันก็จะมีสันนูนๆขึ้นมาตรงกลางเกล็ดครับ
และนี่คืองูแบบสุ่มแบบสุ่มนี่งูอะไรคะ
แบบตุ่มจะแปลกตาหน่อยครับในเมืองไทยจะมีอยู่สองชนิดครับของงูงวงช้างแล้วก็งูผ้าขี้ริ้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวงูกันครับก็จะไปเรียนรู้เรื่องราวภายในตัวงูกันไปเรียนรู้เรื่องราวภายในตัวงูครับอวัยวะภายในตัวงูมีอะไรบ้างกันครับแล้วก็ตอนนี้
ค่ะ นี่มันนิ่มๆอย่างเงี้ย
มันนิ่มๆเนาะ
ทำพื้นนิ่มๆเข้าเหมือนเข้ามาในตัวงูให้สนุกสนุกเพิ่มเติมครับตรงนี้ลองเล่นได้ด้านขวามือครับเป็นแบบจำลองการรัดครับจำลองคล้ายๆเครื่องวัดความดันใช่
อ๋อเหรอ
อ่ะกล้องลองดูก่อนเอาช่องหนึ่งทีละคนนะ
แต่ก็จำลองแค่เบาๆครับลองเล่นดูได้สอดเข้าไปลึกๆได้เลยครับ
ลึกกว่านั้นอีกพี่ก้อง
อ๋อเอ้ยรัดรัดแล้วรัดแล้วโอ๊ย
เสียงเสียงไม่น่ากลัวนะก้อง
อ๋อ เหมือนกับว่ามันรัดแล้วมันก็จะคลายใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นงูจริงๆเวลามันรัดมันจะบิดตัวไปด้วยครับครับพวกเหยื่อตัวเล็กก็กระดูกหักกระดูกแตกได้
ห้องนี้ ผมเริ่มออกมาไม่ได้ละแน่นฮะแน่นมากข้างใน
นี่ขนาดแค่จำลองบางส่วนถ้าก็จะกินจริงๆนั่นเหมือนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือจูบุงูเหรอจูบุ
จู
ใช่ครับ
จูบุไง
จูบุงู
จูบุครับ
ทำไมจูบุมีสองอันมาพี่
ใช่มีสองอันเพื่อให้ง่ายต่อการผสมพันธุ์สืบพันธุ์ได้ง่ายขึ้นก็จะมีสองข้างครับแต่ว่าถามว่าเวลาใช้งานใช้ได้แค่ทีละข้างเท่านั้นครับเขาก็จะเลือกใช้ข้างที่ใกล้เคียงตอนผสมพันธุ์กันครับใช้สองข้างพร้อมกันไม่ได้
ไอ้
แต่คือลักษณะของเขาเวลาเขามีเพศสัมพันธ์นี่ก็คือเขาเรียกขยับตัวไปเรื่อยๆไหมฮะหรือว่าเขาจะ
ใช่ก็พัน
สอดเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้ น้องเขาทำงานของเขาเอง
พันไปเรื่อยๆครับแต่ว่าพอตอนติดแล้วก็น่าจะนิ่งสักพักหนึ่งครับ
พี่ก้องว่ามา
ต่อไปอะไรครับพิธี
ห้องถัดไปจะเป็นเรื่องงูออกลูกวางไข่ครับ
เฮ้ย งูกำลังเข้ามา ผมว่าเราหลบกันก่อนดีกว่าครับ การประลองกำลังเพื่อแย่งชิงตัวเมีย แบบนี้เขาเรียกว่า Combat Dance ลูกงูจะใช้เวลาอยู่ในไข่ หกสิบถึงเก้าสิบ วัน และผมคิดว่าตอนนี้ลูกงูพร้อมแล้วที่จะออกจากไข่
ตรงนี้ก็หมดในโซนแรกครับก็กลับคืนสู่ความเป็นมนุษย์แล้วก็ไปดูงูตัวจริงกันครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะอ่ะป่ะเพิ่งรู้ว่างูนี่ผสมพันธุ์กันแบบหมู่ก็มีด้วยเหรอ
ผม มีก็มุกใช่ครับ
สามสิบตัวต่อหนึ่งผู้หญิงต่อตัวเมียหนึ่งตัว
ก็คือใช่ตัวเมียมันก็จะปล่อยฟีโรโมนครับแล้วก็ตัวผู้ก็จะตามมาบางครั้งก็มีเป็นสิบครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับคิดว่า
อันไหนงูครับพี่ชี
อยู่ข้างบนสุดเลยครับ
เขียวๆนั่นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
นั่นงูจริงหรือเปล่า
เป็นงูตัวจริงทั้งหมดเลยครับแต่ว่าโซนแรกมันจะเป็นส่วนมากเป็นงูต้นไม้พวกนี้จะนอนนิ่งๆหน่อยครับ
โอ
ตัวแรกเขามีนอที่จมูกด้วยครับถ้าเราสังเกตเห็น
้ แล้วนี่งูอะไรครับพี่
ตัวที่สองนี่งูเขียวหางไหม้ลายเสือครับข้างบนจะมีชื่องูใช่ครับงูข้างล่างครับถ้าเราสังเกตเอาเส้นล้อมรูปได้เป็นสีแดงแบบนี้มีพิษทุกตัวเลยครับถ้าเป็นสี
นี่เหรอ
อ๋อ
เขียวไม่มีพิษสีส้มพิษอ่อนครับสามตัวเลยครับ
แล้วแล้วแบบปกติมันจะเคลื่อนที่ไหมครับหรือว่ามันก็จะนอนนอนนิ่งอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย
ส่วนมากนอนนิ่งๆใช่ครับแต่ว่างูบนพื้นดินจะมีเลื้อยบ้างงูต้นไม้ส่วนใหญ่จะนอน
งูต้องไฟไม่เคยได้ยินชื่อเลยพี่ทีไงเลยคืองูต้องไฟ
เป็นงูในเมืองไทยเหมือนกันครับแต่ว่าเราไม่ค่อยเจอเพราะจะอยู่ต้องอยู่ในป่าสูงๆหน่อยครับ
แล้วนี่งูอะไรครับพี่
ตัวนี้ชื่องูแส้หางม้าครับ
อันนี้พิษอ่อนเหมือนกัน
พิษอ่อนเหมือนกันอยู่ตรงโขดหินครับ
อันนี้งู
นี่ตัวใหญ่นะครับงูปล้องทองตรงนี้เจอเฉพาะทางภาคใต้เหมือนกันครับตัวนี้งูสิงครับ
งูสิงมีพิษไหมไม่มีพิษ
งูสิงไม่มีพิษตัวนี้เจอได้บ่อยเลย
ไม่มี
อันนี้มีพิษอย่างร้ายแรงมาก
ในโซนนี้เป็นงูพิษอันตรายทั้งหมดเลยครับอันนี้งูเห่าเผือกครับจงอางก็เป็นงูพิษที่ยาวที่สุดในโลกครับ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยขนลุกเลยอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ก็สักสามเมตรได้ครับนี่ก็เป็นงูกินงูด้วยครับ
โห
โอ้ตายเจองูอย่างนี้ต้องไหว้อย่างเดียวขอชีวิต
ใหญ่กว่ากล้ามพี่ก้องวะ
ตรงนั้นมีงูหางกระดิ่งด้วยครับก็เป็นงูอยู่ตามทะเลทรายกึ่งทะเลทรายทางอเมริกาเม็กซิโกฝั่งนั้นครับแล้วก็มีงูหลามบอลที่คนนิยมเลี้ยงกันครับเดี๋ยวก็จะมีให้จับที่คาเฟ่ด้วยเลยเดี๋ยวเรามาถือถ่ายรูปได้ครับ
ฮะมีจับด้วยเหรอ
ยูชอบไหมเหรอ
ก็มีให้หนูเอาไว้ก็กำลังจะกินหนูครับอาหารที่ให้ก็จะเป็นแบบแช่แข็งเป็นเหยื่อที่ตายแล้วครับมีหนูมีนกกระทามีลูกเจี๊ยบตัวนี้งูมิวครับเป็นงูเลี้ยงสวยงามเหมือนกัน
นี่งูอะไรคะเนี่ย อันนี้คือตัวใหญ่สุดของที่นี่
ฝั่งนี้งูเหลือมงูหลามในบ้านเราอันนี้ก็ตัวใหญ่สุดที่นี่ก็จะเป็นงูเหลือมทองงูเหลือมเผือกอันนี้ครับตัวนี้ไม่แบบสีขาวครับตัวนี้ก็สวยข้างล่างที่พื้นมีงูด้วยครับข้างล่างก็มีงูน้ำครับเอ่อตัวที่กำลังเลื้อยอยู่ตัวใหญ่ชื่องูงวงช้างไม่มีพิษครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่สีออกเทาๆหน่อยชื่องูหัวกะโหลกอันนั้นพิษอ่อนครับข้างหน้าก็จะมีห้องแลบห้องวิทยาศาสตร์ครับ
อันนี้มีงูไหม
โอ้ห้องแลบ
มีพวกงูดองมีกระดูกงูอยู่ตรงนี้ก็พวกที่ตายแล้วครับก็มีเก็บตัวอย่างดองเอาไว้ครับทำเป็นโครงกระดูกเก็บเอาไว้
โอ้โห อ๋อนี่ไง
งูไลโนย
ปกติมีงูป่วยก็จะมีคุณหมอรักษาครับฉีดยาป้อนยาด้วย
งูเวลางูป่วยเป็นไงคะ
มีเสมหะมีน้ำลายเหนียวก็จะเห็นเลยครับเออบางตัวพอมันหายใจไม่ได้มันจะอ้าปากค้างไว้ก็เหมือนพันมันพยายามจะขากนี่แหละครับใช่ถ้าบางตัวช่วยไม่ได้ก็ต้องใช้
อ๋อเหรอ
อ่ะ
อุปกรณ์ใช้หลอดช่วยดูดอย่างนั้นครับ
แล้วเกิดมันเป็นงูเห่าอ่ะ
อ่า
ก็ต้องช่วยครับก็มีอุปกรณ์ช่วยจับช่วยอะไรต้องระวังครับต้องระวังเดี๋ยวข้างหน้าเออจะเป็นโซนที่สามจะเป็นเอ่อโชว์งูเห่าแล้วก็รีดพิษงูครับเป็นโรงละคร
มันไม่ฉกเอาตายห่าเหรอพี่
วิ
อ้าว
อายอ้า
อ้า ย
โอ้ยพ้นแล้วอ่ะ
แหล่งใต้ของมัน
อุ้ยอุ้ยหู หู
ว้าย อ้าว
เขา
อุ้ยไวมากเลยเนาะ
เออ
โอ้ เอ้ย
โอ้ตายแล้ว ต่อไปพี่คืออะไรคะพี่ที
ตรงนี้จะเป็นร้านขายของที่ระลึกครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจับงูกันต่อครับ
ก็มาซื้อของที่ระลึกได้ด้วยหลังจากจบมาดูโชว์แล้วกางเกงที่กางเกงช้างอยู่นี่เสื้อช้างกางเกงช้างอยู่นี่เอออ๋อมีงูปลอมให้เล่นด้วยนะพี่เนาะ
ใช่มีตุ๊กตา มีของเล่น
อ่ามาตรงนี้ต่อตรงนี้เป็นอะไรครับพี่ที
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปจับงูกันครับ
ตรงไหนคือคือ
งูที่ให้จับจะมีสองอย่าง ข้างหน้าคาเฟ่เราจะมีงูหลามให้จับอยู่ครับ ตรงนี้เลย
อุ้ยพี่มันเป็นแบบ แปลกๆเนาะ
มันก็
บีบไม่ได้บีบได้ไหม บีบไม่ได้
เบาๆได้ครับ ถ้าบีบแรงมันตกใจได้ครับ
มันแบบมันดูแบบเลื้อยๆตลอดเวลาโอ๊ยพี่ไม่เอาแล้ว
เรื่อยครับ
พอแล้วพี่เดี๋ยวมารัดข้อผมผมตายแล้วโอ๊ยพอพอขอบคุณมากครับ เอ้ยได้เลย
มาแล้วพี่ก้องมาแล้ว
พี่ พี่ พี่ครับพี่พอละพอละรู้สึกมันอยากจะไปกินหน้าหนูมากพอละค่ะ ถ้าอยากจะแบบว่าอย่างน้องก้องหรือน้องปอนนะคะก็มาได้เลยนะคะที่นี่นะคะที่สยาม
Siam Serpentarium ครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิด สิบโมงถึง สี่โมงเย็นครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เปิด สี่โมงถึง ห้าโมงเย็นครับ
Facebook มีไหมคะหรือโทรมาจองได้ไหมคะที่ไหนคะ
มีครับติดตามทางหน้า Facebook Siam Serpentarium ได้เลยครับ
ค่ะโปรโมชั่นพิเศษแก่รายการเรานะคะถ้ามานะคะผู้ใหญ่ปกติสองร้อยห้าสิบจะเหลือแค่สองร้อยสิบบาท
ครับ
นะคะถ้าเกิดเป็นเด็กปกติหนึ่งร้อยห้าสิบจะเหลือแค่ร้อยบาทตั้งแต่วันนี้ถึงที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะมาได้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะเต็มคนกลัวงูอยู่แล้วรู้สึกไงบ้างวัน
ได้เลย
ก็รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าแบบงูมันจะน่ากลัวมากๆแต่พอผมลองมาเปิดใจจริงๆมันก็ไม่น่ากลัวอย่างอย่างที่คิดครับ
นี้ แล้วของคุณปอล่ะคะ
ส่วนของผมก็ได้เปิดใจกับงูมากขึ้นนะ ปกติคือไม่ค่อยกลัวงูอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาวันนี้ได้เล่นได้อะไรก็รู้สึกว่าเออน้องเขาก็น่ารักเหมือนกันฮะอะไรอย่างนี้ ฝากทุกคนติดตามรายการ Boys Vibe The Project ด้วยนะครับ
ก็ฝากรายการ Boy White The Project ด้วยนะครับก็เพราะว่าทุกคนน่ารักกันมากๆแล้วก็จะบอกว่ามีอะไรให้ทุกคนได้ตื่นเต้นตลอดเวลานะครับก็ฝากรายการด้วยนะครับ
อ่ะตอนนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ทีมากๆเลย
ขอบคุณครับ
นะคะ ที่แบบพาเราวันนี้ได้แบบ survey ที่นี่เลยขอบคุณน้องก้องกับน้องปอนมากๆเลยนะคะแต่ก็ไม่หมดค่ะยังมีแขกรับเชิญหนึ่งคนเป็นหนุ่มหล่อนะคะจากบ้านบอยไว้เหมือนกัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ Terrace Bar and Restaurant ค่ะไปพบกับหนุ่มคนที่สิบเอ็ดกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ โดดจากที่นั่นมาที่นี่มาหาคุณโอ๊ตนะคะคุณโอ๊ตค่ะ
มาเลยครับครับ
วันนี้คุณโอ๊ตพาก้องมากินที่ไหนนะคะมาเจออะไรอาหารอะไรบ้างไปคุณโอ๊ตไปกันเลยค่ะไป
ได้ครับ
อ้าวคุณโอ๊ตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ก้องครับ
วันนี้นากล้องไปท่องเที่ยวมาทั้งวันเลยนะคุณโอ๊ตค่ะไปเดินนู่นเดินนี่มาเลยแวะมาหาคุณโอ๊ตที่นี่เพราะหิวก็อยากเจอหน้าคุณโอ๊ตด้วยคุณโอ๊ตยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
อือ เป็น อ๋อ มาเลยครับมาเลยครับครับผมขอบคุณครับ
หน้าตาเป็นแบบว่าอุ้ยตายแบบ chubby มาก
<laughs>
คุณโอ๊ตพากล้องมาที่นี่ร้านเนี้ยชื่อร้านอะไรคุณโอ๊ต
ครับ Terrace หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ Terrace Bar ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าทานได้ทั้งวันเลย
โอ
พี่ก้องมาตั้งแต่เช้าแปดโมงครึ่งจนถึงตีหนึ่งได้เลยครับ
้ คุณเลยนัดมากินที่นี่
เป็นเขาเรียกว่า all day แล้วกันแต่มีเวลายาวๆอยู่ได้ทั้งวันแบบนี้เลยครับ
โอ้ คุณโอ๊ตเลยนัดมากินกันที่นี่ไง
ใช่ครับ กินข้าว
<laughs> กินข้าว
นะครับผม
ร้านหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ Terrace Bar and Restaurant นะคะอยู่ตรงแถวเอ่อซอยโยธินพัฒนาซอยสามนะคะบอกก่อนว่าร้านนี้นะคะมันมีทั้งห้องจัดเลี้ยงนะคะ
ครับ อืมอืมอืมใช่ใช่
มีเป็นที่เป็นแบบนั่งสบายชิลๆ
ใช่
คอยบรรยากาศเป็นคาเฟ่ก็มีอาหารหนักๆก็มีแล้วก็มาเล่นพูลกันก็มีแล้ว
ใช่ ก็คือมีทั้งได้ทั้งวันตอนเช้าก็เป็นคาเฟ่ครับกลางวันก็ทานข้าวได้เนาะตอนเย็นก็นี่มาสังสรรค์กับเพื่อนๆใช่ครับสบายสบาย
เออ แปดโมงแล้วก็ breakfast ก่อนเลย เนาะ ไข่ดาว
อืม
เบคอนเที่ยงก็ไปเป็นพวกสเต็กนี่ไงเรากินเลยอ่าเรากินเลยค่ะ
อืมฮึ ใช่ครับนี่เลยครับ นี่บนโต๊ะนี่เลยโห
มาเลยค่ะคุณโอ๊ตค่ะวันนี้คุณโอ๊ตแนะนำเลยดีกว่าว่าให้เขากินอะไรบ้างเพราะคุณเป็นคนพาเขามาวันนี้ใช่ไหมคุณแนะนำเลย
เอาเอาอันแรกเลย ใช่ อันแรกต้องเป็นสเต็กแล้วครับนี่ใช่ครับเป็น hanger steak นะครับจะเป็นสเต็กเนื้อเป็น
สเต็กอุ้ยตายแล้ว เออ
medium หน่อยแดงๆนิดนึงครับ
อ่ะ เป็นเนื้อนะคะจากฟาร์มดังในออสเตรเลียนะคะโอ้โหแล้วคุณดูนะ
อืม ครับ ถ้าสายเนื้อนี่ต้องชอบแน่นอนครับ
จิ้มกับอะไรจิ้มกับแจ่ว
ใช่ใช่
แล้วก็นี่ทำมีกระทงกระเทียมทำนะคะโอ้โห
ใช่ครับเป็นกระเทียมครับ
บางคนไม่ชอบกินกับแจ่วกินกับเกลือ
ใช่ได้เหมือนกันเพราะเนื้อธรรมดาเขาทานกับเกลือกันอยู่แล้ว
เขาเรียกเป็น เออเป็นเกลือฮิมาลายัน
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวฉันต้องกินดูก่อนเลยค่ะนี่
ได้เลยครับ
นี่คุณดูนะคะ
อันนี้แต่สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็มีนะแต่ว่าเดี๋ยวเป็นเมนูต่อไปแล้วกันครับว่าจะมีเป็นแบบไหน
อืม รสชาติของเนื้อเนี่ย
ครับ
มันฉ่ำเข้าไปในคอ
เออ
หืมย่างกำลังพอดี
ครับ
หืมดีมากๆหืม
ให้ให้พี่ก้องเป็นตัวแทนเลย
ความหวานของเนื้อมันเข้าไปในคอหืมอร่อยมากหืมอ่ะต่อ
ครับ เป็นเป็นปอเปี๊ยะไหมพี่ก้องเป็นปอเปี๊ยะ
โอ้ปอเปี๊ยะก็ดี
ชีสทัฟเฟิล
อ๋อ
อ่าครับน่าจะชอบเดี๋ยวผมขออนุญาตจิ้มให้พี่ก้องเลยแล้วกัน
เอาคุณเอา อู้ตายไม่ต้องขนาดแล้วคุณโอ๊ต
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ย
เอามือเลยค่ะเนี่ยอืมอุ้ยซอสเขาแปลกมากนะคุณผู้ชม
<laughs> น่าจะเป็นซอสอ่าเป็นซอสที่เขาทำขึ้นมาเองแล้วนะ
เป็นซอสที่แบบเป็น signature ของทางเขา
ใช่ใช่ครับเป็นไงฮะ
ข้างในมีซอสทัฟเฟิลอยู่
ครับ
เก๋
อันนี้เลยก็เป็นเมนูที่คนสั่งเยอะนะครับ
กิ๊บเก๋ยูเรกา
เพราะว่าทรัฟเฟิลคนชอบทานอยู่แล้วและนี่มาผสมกับปอเปี๊ยะกับซอสพริกที่ทางร้านเขาทำขึ้นมาเอง
อืม อื มดีดีดีอ่ะต่อไปครับคุณโอ๊ต
ต่อไปเลยครับก็สเต็กอีกทีละกันครับจะเป็น pork chop ละกันสำหรับคนที่ไม่ได้ทานเนื้อนะครับซึ่ง
อืม
pork chop เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเนื้อที่ติดส่วนกระดูกดังนั้นเนี่ยก็จะมีความนิ่มความมันแทรกแบบ
อันนี้คุณโอ๊ตชิม
ได้ครับเพราะผมอะสายนี้เลยน่าจะเป็นซอสก่อนครับผมอยากรู้ว่าซอสพริกไทยดำเขาเป็นยังไง
อืม
เนี่ยครับ
อืมไหนลองสิ
อื้อหือ
ดีไหมคุณโอ๊ต
คืออย่างแรกเลยหมูเขานิ่มครับนิ่มเลยแล้วคนที่ทาน pork chop เนี่ยชอบแน่นอนเราต้องบอกว่าธรรมดาเนื้อ pork chop มันติดกระดูกครับมันจะมีความมันแทรกนิดหน่อย
เบอร์เริ่ม
ใช่ครับมันมีกลิ่นของหมูชัดเจนเลย
อืม
เมนูสุดท้ายครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบทั้งหมูทั้งเนื้อวัวนะก็จะมีเป็นแซลมอนสเต็กแบบนี้ก็เหมือนกันครับ
อืม อืม
เสิร์ฟคู่กับมันบดครับแล้วก็มีซอสให้ด้วย
อืม
ในนี้เลยธรรมดาจะทานบีบบีบเลมอนไหมพี่ก้องใส่เลมอนเข้าไปหน่อยไหม
เอาคุณโอ๊ต ไม่อยากคุณหรือคุณกินเลยอืม
เอาอย่างนี้เลยนะอ๋อนี่ผมจัดการให้ไหมได้เลย
ฉันชอบมันเต็กหมูอยู่ อืม
เนื้อเขานุ่มนะ
นุ่มมาก
นี่เขาจะเป็นสเต็กปลาแบบนี้ครับข้างในก็เป็นมีเดียมเหมือนกันออกสีชมพูแบบนี้เลยแล้วก็ต้องเอาซอสมาหน่อยครับ
อืม อืม
นี่ ทานเลยนะพี่ก้องนะ
ซอสน้อยไปหน่อยไหมพอแล้วคุณโอ๊ตชอบแบบนี้
เราจะได้กลิ่นปลาก่อนไงพี่ก้อง
อืม
อืม อืม
รสมา
หนังกรอบพี่ก้อง
อืม
ใครทานสเต็กปลาต้องทราบอยู่แล้วครับว่าหนังปลาต้องกรอบเพราะไม่งั้นเนี่ยไม่ใช่แล้ว
อืม
สเต็กแซลมอนที่ถูกต้องคือหนังแซลมอนต้องกรอบครับแล้วก็ซอสนี้เขาก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศอ่อนๆแบบนี้ถ้าใครชอบสเต็กปลาถูกใจแน่นอนครับแล้วก็มีผักต้มผักย่างให้ด้วยครับนี่ครับเป็นบรอกโคลี
อืม อืม ฉันชอบเครื่องเคียงเขานะเขามีลูกอันนี้เขาเรียกอะไรนะคุณโอ๊ตเนี่ย
อาถั่วลันเตาครับ
เออรสมากเลยเราพอดีกุ๊กเขามากอ๋อรส พอเรากินข้าวเสร็จแล้วมันต้องมีของหวาน
แน่นอนครับ
จากของหวานอย่างนี้นะมันไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยดีกับสุขภาพมันต้องของหวานที่ดีกับสุขภาพอืมกินแล้วดีกับร่างกายด้วยมีไหม
หวานอย่างเดียวอืมใช่ครับคือแล้ว ถูกเพราะว่าทุกวันนี้เราดูแลสุขภาพกันมากขึ้นและแน่นอนเจอผมก็ต้องมีรังนกมาฝากอยู่แล้วนะแต่คืรั้งนี้อาจจะมีผสมกับเมนูอะไรให้พี่ก้องทานเดี๋ยวลองดูกัน
อ ม โอเค
ครับผม
อ่านี่เหรอคะของหวานที่คุณโอ๊ตแนะนำคะ
ใช่ครับ แน่นอนเจอผมก็ต้องเป็นรังนกอยู่แล้วแหละ
อ้าวแน่นอน
แต่ต้องบอกว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยต้องเป็นไซส์ สองร้อย มิลลิลิตร คือใหญ่ที่สุดในท้องตลาดอยู่แล้วครับ
นี่คุณดูนี่
คือถ้าได้เห็นตอนนี้เนี่ยคือโชคดีแล้วครับที่ได้เจอ สองร้อย มิลลิลิตร แบบนี้เพราะเฉพาะรายการพี่ก้องเนี่ยถึงจะได้นะสองร้อย
เออ
มิลลิลิตร มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะเพราะว่าพี่ก้องเขาชอบไซส์นี้ก็เลยเอามาให้แล้วก่อนอื่นผมขอเล่าเกี่ยวกับบอนแบกเราสั้นๆก่อนละกันพี่ก้องเราผลิตโดยบริษัทไก่ดำมหากิจซึ่งเมื่อก่อนนะเราผลิตเป็นไก่ดำตุ๋นยาจีนใส่กระป๋องและเราก็พัฒนาต่อยอดขึ้นมาครับทำเป็นตัวรังนกครับจุดเด่นของเราเลยอ่ะคือรังนกจากถ้ำธรรมชาติพี่ก้อง
อืม อ่า เอาเลย อ่าแล้วคุณรู้ไหมบริษัทเขาอยู่มากี่ปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
สี่สิบกว่าปีถ้าเขาของไม่ดีจริงเขาอยู่ไม่ได้
เพราะว่าการผลิตเครื่องดื่มโดยเฉพาะรังนกเนี่ยมันมีกรรมวิธีตั้งแต่วัตถุดิบและตัวรังนกที่ต้องมาจากที่ไหนครับโรงงานผลิตเครื่องจักรแบบมีมาตรฐานต่างๆซึ่งของเรามีครบแน่นอน ห้าล้าน เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ล่าสุดเลยก็เป็น Thailand Trust Mark ตรงนี้ครับซึ่งว่า
อืมคุณโอ๊ตทำไมมันแบบว่าผลิตเร็วอย่างเงี้ย
ผลิตไปขายไปพี่ก้องได้ของมาเป็น้ของใหม่ทั้งหมดครับของเราฆ่าเชื้อด้วยความร้อนพี่ก้องเก็บได้สองปีเลยไม่ต้องแช่ตู้เย็นคือวางไว้ข้างนอกแบบนี้จะทานก็ค่อยแบ่งเข้าไปแช่ได้เลยครับเปิดเทให้ดูว่าบางท่านสงสัยว่าเอ้ยใหญ่มีแต่น้ำหรือเปล่า
โอ อืม อืม อ้าวทำไมมีเสียงป๊อก
นี่ เพราะเราเป็นบรรจุด้วยสูญญากาศครับฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนี่สูตรนี้ของเราใช้รังนกแห้งถึง
อ่า โอ้
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ครับ
ตักให้ดูนะคะมีเนื้อไหม
อ่าแล้วคนทานบอลแบกครับต้องทราบอยู่แล้วว่าเคี้ยวไปด้วยทานไปด้วยนะไม่ได้กลืนกรึบไปเลยแต่ระหว่างนี้นะโทรเข้ามาก่อนครับ
เจอเนื้อค่ะ เจอเนื้อ นี่
ศูนย์ ส อง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับ สั่งรังนกบอลแบก สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ครับ กล้องเปิดก่อน
นี
นี่มีเสียงป๊อปแบบนี้
่
ต้องบอกก่อนนะว่าโปรของเราเนี่ยทั้งเซ็ตข้างหน้านี้เลย สิบแปด ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งแล้ว ส่งฟรีทั้งหมดครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ โทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับ สั่งรังนกบอลแบก สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ครับที่ผมบอกจนหมดทุกอย่างแล้วยังทานไม่หมดเลยครับ เพราะว่า
เจ็ดคำแล้วไม่หมดเลย
ไซส์ ไซส์ใหญ่จริงๆ และโดยปกติพี่ก้องทานแบบนี้เนาะ
คุณโอ๊ตเย็นหมดก็จุกแล้วอะ
ยังไม่หมดเลย <laughs> เหนื่อยแล้วครับ คือนอกจากทานแบบนี้บางท่านอาจจะทานแล้วอุ้ยเบื่อรสชาติไปผสมนมสดน้ำเต้าหู้น้ำแข็งใสของหวานแบบนี้สามารถทานด้วยกันได้
แช่ตู้เย็นกินตอนเช้าก่อนไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือไม่หวานด้วยหวานน้อยมาก
ใช่ ใช่ครับ รสชาติเนี่ยมันทานได้ทุกเพศก็ไม่อยากให้หวานมากจนเกินไปครับ แล้วก็อย่างที่ท่านทราบๆกันอยู่แล้วว่ารังนกเนี่ยบางท่านอาจจะเอาไว้ทานเองฝากคนที่คุณรักฝากผู้ใหญ่แบบนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วรังนกก็ทานได้ตลอดนะ
อืม ทั้งหมดวันนี้
เซตหนึ่งสิบแปด ขวดนะเต็มๆแบบนี้เลยหนึ่งโหลครึ่งแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับจัดส่งฟรีทุกเซตนะบางท่านอาจจะสั่งหนึ่งเซตสองเซตสามเซตแบบนี้ส่งฟรีทั้งหมดภายในประเทศครับโทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับสั่งรังนกบอลแบก สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ครับ
อ่าคุณโอ๊ตค่ะขอบพระคุณมาก
ยินดีมากพี่ก้อง
อิ่มจุกเลยคุณโอ๊ต
ต้องมาเจอเดือนละครั้งอยู่แล้วจบครับ
จุกเลยสำหรับรังนกบอลแบกนะคะอิ่มมากๆเลยขอบคุณมากคุณผู้ชมค่ะถ้าอยากจะมาทานอาหารอร่อยๆอย่างเรานะคะแล้วก็มาเจอรังนกบอลแบกนะคะ
ครับ อืมครับ
ก็มาที่ร้านนี้เลยค่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ Terrace Bar and Restaurant นะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนเช้าโดยตามคาเฟ่เป็นคาเฟ่นะคะถึงตีหนึ่งนั่งชิวๆได้เลยดนตรีสดทุกวันเลยตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะมีทั้งอาหารไทยยุโรปมีห้องจัดเลี้ยงหลากหลายมากๆเลยมาได้เลยค่ะวันนี้ค่ะคุณโอ๊ตรายการตามก้องไปเจอนี่ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการตามก้องไปเจอนี่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
ครับ
เทปนี้ก้อง Record ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะได้เปิดประสบการณ์ใหม่กับโลกของอสรพิษที่หลายคนอาจจะมองข้ามจากความกลัวสู่ความเข้าใจและการเข้าใจสู่ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่มีชีวิตขอบคุณมากๆนะคะ Siam Serpentarium ที่มอบความรู้ความสนุกและความประทับใจผ่านการจัดแสดงที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียเลยและขอบคุณนะคะน้องก้องและน้องปอนจากรายการ Boy White The Project ที่มาร่วมเดินทางและแชร์มุมมองในแบบสดใสเสริมบรรยากาศดีๆให้เราในวันนี้ค่ะพบกันใหม่กับรายการตามก้องไปเจอนี่ทุกวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าค่ะ